ผู้สูงอายุล่าสุดวันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกแปด ไม่ผ่าน เจ็ด ข้อนี้ไม่ได้เงิน หนึ่งพัน บาท ดูเลยคุณได้ไหม ผู้สูงอายุล่าสุดครับ ใครที่ไม่ผ่าน เจ็ด ข้อนี้ก็จะไม่ได้เงิน หนึ่งพัน บาท ง่ายๆเท่านี้เลย แต่หากว่าคุณผ่านแล้วก็รับ หนึ่งพัน บาทไปเลยแบบสบายๆครับ มาดูกันครับว่า เจ็ด ข้อมีอะไรบ้าง เริ่มต้นกันที่ข้อที่หนึ่ง ข้อแรกครับคือมีสัญชาติไทยมีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปครับ หากคุณไม่ผ่านข้อนี้ ก็จะไม่ได้เงิน หมายความว่าคุณเป็นคนไทยหรือเปล่า ในตอนนี้สัญชาติไทยหรือเปล่า หากคุณเป็นคนไทยสัญชาติไทยครับ คุณจะได้ตรงนี้แน่นอนนะ แต่หากคุณไม่ใช่คนไทย ไม่ใช่คนสัญชาติไทยครับ จะไม่ได้ และถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนไทยก็จริง แต่อายุของคุณเนี่ยยังไม่ใช่ หกสิบ ปี ก็จะไม่ได้เช่นเดียวกัน อายุคุณจะต้องเป็น หกสิบ ปีขึ้นไปนะ หกสิบ ปีพอดีก็ได้นะครับ แต่ หกสิบ ปีขึ้นไปจะยิ่งดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะต้องมีสัญชาติไทยมีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปถึงจะได้นะครับ แต่หากว่าคุณไม่ผ่านในข้อนี้เลยครับ ไม่ใช่คนไทย ไม่ใช่คนที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ก็ไม่ได้เงินนั่นเองนะนี่คือข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่สองครับ มีหรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย ก็สามารถจะรับเงินตรงนี้ได้นะครับ กรณีที่คุณเคยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาก่อน หรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่เนี่ยมาก่อน หรือไม่มีเลยหรืออะไรเนี่ยเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการ คุณก็สามารถลงทะเบียนตรงนี้ได้ครับ เพราะว่าโครงการนี้คือโครงการที่มอบสำหรับเบี้ยผู้สูงอายุ คือมอบให้สำหรับผู้สูงอายุทุกคนครับ ที่อยู่ในคนไทย เป็นประชาชนคนไทยนะครับ จะทำให้ได้รับเงินในตรงนี้ ดังนั้นครับ การมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไม่มีผลทำกระทบเนี่ยให้ไม่ได้เงินในครั้งนี้เลย ดังนั้นเนี่ยมันไม่เกี่ยวเลย ถ้าหากว่าคุณจะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทำให้ไม่ได้เงินตรงนี้ครับ มันเป็นผลเชื่อมโยงถึงกันไหมก็ไม่มีนะครับ สามารถได้ทั้งสองโครงการไปพร้อมกัน ได้ทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย ได้ทั้งเบี้ยผู้สูงอายุร่วมด้วยได้ นี่คือข้อที่สองครับ ข้อนี้ทุกๆคนคงจะไม่มีใครไม่ผ่าน ก็ผ่านหมดทุกคนครับ ข้อที่สามครับ ไม่ผ่านข้อนี้ไม่ได้เงินคือ คุณต้องเคยไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อย และเมื่อลงทะเบียนแล้วเนี่ยผลการลงทะเบียนคุณต้องผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุครับ หากคุณไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุแล้วก็จริงครับ แต่ผลลงทะเบียนคุณไม่ผ่านเนี่ย อันนี้จะเป็นปัญหานะครับ ถ้าหากว่าคุณลงทะเบียนแล้วผลลงทะเบียนไม่ผ่าน มันก็หมายความว่าคุณจะไม่ได้เงินในเบี้ยผู้สูงอายุครับ เพราะว่าอาจจะด้วยเนื่องด้วยคุณสมบัติของอายุยังไม่ถึง หกสิบ หรือจะเป็นคุณสมบัติอื่นนะครับ อยู่ในกลุ่มที่ไม่สามารถที่จะได้เงินตรงนี้ได้ หากเป็นเช่นนั้นนะครับ คุณอยู่ในกลุ่มเหล่านั้นเนี่ย ก็ต้องรอนะครับ ไปลงทะเบียนใหม่ แล้วก็รอผล หรือถ้าหากว่าคุณอายุยังไม่ถึง หกสิบ ก็ต้องรออายุ หกสิบ ก่อนถึงจะได้รับเงินนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะต้องรอ จะไม่สามารถได้เงินก่อนอายุได้นะครับ แต่สามารถลงทะเบียน ล่วงหน้าอะไรพวกนี้ได้หมดแต่จะไม่สามารถที่จะได้เงินล่วงหน้าได้เท่านั้นเอง นะครับนี่มันเป็นกฎ เกณฑ์ที่มีการกำหนดเอาไว้ นะครับโอเคนี่ก็คือข้อที่สามครับได้เคยไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อยครับและผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อย ถ้าว่าคุณไม่ผ่านข้อนี้ก็จะไม่ได้เงินแต่หากคุณผ่านรับเงินไปเลยครับเพราะว่ามันต้องลงทะเบียนส่วนหากว่าคุณยังไม่ลงทะเบียนแต่อยากจะผ่านในข้อนี้นะครับ ไม่อยากไม่ผ่านข้อนี้ก็คือต้องไปลงทะเบียนวิธีการลงทะเบียนครับผมจะใส่เอาไว้ให้คุณคุณสามารถไปดูวิธีการลงทะเบียน รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุตรงนี้ได้ ว่าจะลงทะเบียนอย่างไรที่ไหนรายละเอียดยังไงนะครับ พิมพ์บอกมาผมจะส่งวิธีการลงทะเบียนไปให้ครับนี่ข้อที่สาม ข้อที่สี่ครับไม่ผ่านไม่ได้เงินเคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนครับหรือได้เงินครั้งแรกในเดือนนี้กรณีที่คุณเนี่ยเคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนครับ จะทำให้คุณเนี่ยได้เงินต่อเนื่องนะครับ ในเดือนธันวาคมด้วยเพราะว่าหากคุณเคยได้รับเบี้ยผู้สูงอายุมาแล้วนะครับระบบเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วครับว่าคุณเนี่ย เคยได้รับเงินมาแล้วหากคุณไม่มีการผิดพลาดในส่วนใดๆอื่นๆไม่ไปยกเลิกเบี้ยผู้สูงอายุไม่ไปทำอะไรพวกนั้นเนี่ย ก็จะทำได้คุณได้เงินตามปกติครับดังนั้นการที่คุณเคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อน ก็จะทำให้คุณครับ ได้เงินและอีกกรณีหนึ่งหากคุณจะได้เงินต่อเนื่องครับ หากคุณได้เงินในเดือนก่อนหน้านี้นะครับ หรือว่าคุณอาจจะเพิ่งอายุหกสิบปี ในเดือนไม่นานนี้นะครับคุณจะสามารถได้รับเงินครั้งแรกในเดือนธันวานี้ก็เป็นไปได้ อ่านี่คือในส่วนของข้อที่ สี่ครับไม่ผ่านข้อนี้ไม่ได้เงินครับไปต่อเนื่องครับก็คือข้อที่ห้า ไม่ผ่านข้อนี้ไม่ได้เงินคือบัญชีธนาคารที่คุณได้ให้ไว้กับทางภาครัฐเนี่ยตอนไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุยังคงเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันครับและมีเงินหมุนเวียนอยู่ตลอดทำให้เงินเนี่ยสามารถเข้าได้นะครับ บัญชีธนาคารต่างๆที่คุณไว้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยคุณจะต้องเปิดใช้งานในปัจจุบันครับหากบัญชีธนาคารที่ไว้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ มีการปิดใช้งานไปครับ ตรงนี้จะเกิดผลเสียนะครับอย่างมากครับ จะทำให้เงินไม่สามารถเข้าได้ดังนั้นข้อนี้ครับ หากคุณผ่านถึงจะได้รับเงินถ้าไม่ผ่านข้อนี้ ไม่ได้เงินกรณีที่ก็คือถ้าหากว่าคุณ บัญชีที่เปิดรับเงินเนี่ยไม่ได้เปิดเอาไว้มันจะรับเงินไม่ได้ ดังนั้นคุณต้องช่วยภาครัฐครับโดย เช็คครับว่าบัญชีเปิดใช้งานในปัจจุบันหรือเปล่า ถ้าบัญชีเปิดใช้งานในปัจจุบันอยู่นะครับแสดงว่ามีเงินหมุนเวียนอยู่ตลอด ก็จะทำให้เงินเนี่ยสามารถโอนเข้าให้คุณได้ ง่ายๆเพียงเท่านี้ครับเช็ครายละเอียดตรงนี้ให้ดี นะเพราะถ้าไม่ผ่านก็จะทำให้เงินเข้าไม่ได้ไม่ได้รับเงินข้อที่ห้าครับ ข้อที่หกครับมีอายุเก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้นครับถึงจะได้ หนึ่งพัน บาทครับ เพราะจำนวนเงินที่ได้ครับจะได้ตามอายุได้ตามขั้นบันไดหากอายุคุณตอนนี้ครับยังไม่ถึงเก้าสิบปีอาจจะเพิ่งหกสิบปีคุณจะยังไม่ได้ หนึ่งพัน จะต้องรอเก้าสิบปีครับซึ่งผมก็ไม่เห็นด้วยนะสำหรับตรงนี้ว่าทำไมมันต้องรอถึงเก้าสิบปีทำไมไม่ได้ หนึ่งพัน ทั่วหน้าไปเลยให้ทุกคนเท่ากันไปเลยครับเพราะว่าบางทีเนี่ยรอไม่ไหวนะครับจะรอถึงเก้าสิบปีเนี่ยโอ้โห อีกหลายปีเลยนะครับบางคนเนี่ยเพิ่งอายุหกสิบเนี่ยรอสามสิบปีใครจะไปรอไหวผมเข้าใจจริงๆนะครับนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ต้องติดตามกันครับเห็นรัฐบอกกันหลายสมัยหลายหลายค่ายแล้วนะครับ หลายพรรคแล้วบอกว่าจะ ทำโครงการ หนึ่งพัน ทั่วหน้าก็ต้องดูกันครับว่าจะเป็นยังไงรายละเอียดต่อไปแต่สำหรับในเดือนธันวาคมวันที่เก้าธันวาเนี่ยจะได้เป็นรูปแบบนี้อยู่นะครับ โอเคนะดังนั้นครับไม่ผ่านข้อนี้อายุยังไม่ถึงเก้าสิบปีขึ้นไปก็จะยังไม่ได้เงิน หนึ่งพัน นะครับ แล้วจะได้เงินเท่าไหร่ครับจะได้เงินตามนี้ครับ หนึ่งพัน ก็คือได้อายุเก้าสิบปีขึ้นไปถ้าแปดร้อยบาทจะได้เท่ากับอายุต้องแปดสิบ แปดสิบเก้า เจ็ดร้อยบาทอายุเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเก้าปี หกร้อยบาทอายุหกสิบ หกสิบเก้าปีนะครับดังนั้นเนี่ยใครหก ใครได้หกร้อยแสดงว่าอายุหกสิบ หกสิบเก้าครับใครได้เจ็ดร้อยแสดงว่าอยู่ในช่วงอายุเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเก้า ใครได้แปดร้อยแสดงว่าอยู่ในช่วงอายุแปดสิบถึงแปดสิบเก้า ใครที่ได้ หนึ่งพัน แสดงว่าอยู่ในช่วงอายุที่หนึ่ง เก้าสิบปีขึ้นไปนะครับ โอเค นี่ก็คือตัวอย่างการได้รับเงินจะเป็นไปตามนี้เลย นะ แล้วข้อที่เจ็ดครับผู้ที่รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยต้องยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันครับยังคงแข็งแรงครับอยู่กับลูกหลานไปอีกยาวนาน กรณีผู้มีสิทธิรับเบี้ยผู้สูงอายุครับหากเสียชีวิตครับระหว่างวันที่หนึ่งถึงแปดธันวาเนี่ยสามารถได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ ได้นะครับแต่หากว่าเสียชีวิตไปอย่างยาวนานแล้วนะครับ ก็จะไม่ได้นะดังนั้นเนี่ย ตรงนี้ถ้าเสียชีวิตในช่วงเวลาที่ก่อนที่จะได้รับเงินสามารถมีพยานรับรองน้อยสองคนครับรับเงินในอายุที่เสียชีวิตนะตามเลขขั้นบันไดถ้าเสียชีวิตที่อายุหนึ่งร้อยปีก็จะได้รับ หนึ่งพัน บาทนะครับโดยญาติก็จะได้รับไป นะครับแล้วก็ยังสามารถรับเงิน สามพัน บาทตรงผู้สูงอายุที่เสียชีวิตได้ด้วยนะครับถ้าอยากจะรู้เงินตรงนี้ก็พิมพ์มาบอกกันได้นะนั้นในข้อที่เจ็ดถ้าไม่มีข้อนี้ครับยังคงชีวิตอยู่ในปัจจุบันถ้าเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้เงินนะนี่คือเจ็ดข้อที่มาฝากกันนะหากไม่ผ่านตรงนี้เนี่ยก็จะไม่ได้เงินถ้าคุณผ่านก็จะได้รับเงินในวันอังคารที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับยินดีทุกท่านที่ได้รับเงินด้วย